Ducati ค่ะ Scrambler แปดร้อย เอ บี เอส รถ ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง บี เอส ซี มีด้วยเลขไมล์หลักหมื่นนะ สองหมื่นสามพัน กว่ากิโลราคา เก้าหมื่น บาท
เก้าหมื่นเรียนเชิญค่ะ
รับไปไหมคะ
รับไปเลยไหมคะ
ซื้อได้เปิดรับราคาได้ เก้าหมื่น บาทนะคะ รับได้กดได้หนึ่งท่านที่ร้านขอบพระคุณมากค่ะเปิดราคาไปแล้วไปต่อไปต่อกันได้เก้าหมื่นบาทสมหวังในร้านซื้อต่อไปต่อกันได้เก้าหมื่นบาทหนึ่งพันออนไลน์เก้าหมื่นหนึ่งไปต่อไปต่อมากกว่าฉันค่ะเก้าหมื่นหนึ่งซื้อต่อไหมคะซื้อต่อไปต่อกันได้เก้าหมื่นหนึ่งสองพันราคาเปลี่ยนเก้าหมื่นสองราคาไปต่อมากกว่าฉันค่ะเก้าหมื่นสองที่ร้านประมูลซื้อต่อไปต่อกันได้เก้าหมื่นสองไปต่อกดใหม่นะคะเรียนเชิญกันได้เก้าหมื่นสองพันบาทเก้าหมื่นสองพันสามพันแล้วค่ะเก้าหมื่นสามไปต่อไปต่อมากกว่าฉันค่ะเก้าหมื่นสามไปต่อไหมคะเรียนเชิญได้อีกสมัยไหมคะที่ร้านเก้าหมื่นสามราคาออนไลน์นะเก้าหมื่นสามพันบาทนับหนึ่งเก้าหมื่นสามพันบาทนับสองสี่พันราคาไปต่อมากกว่านี้เชิญได้เก้าหมื่นสี่พันเก้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งเก้าหมื่นสี่พันนับสองเก้าหมื่นสี่ที่ร้านประมูลซื้อต่อไหมคะเรียนเชิญได้ซื้อได้ตามได้ได้มากกว่าฉันค่ะห้าพันออนไลน์เก้าหมื่นห้าพันเก้าหมื่นห้าพันนับหนึ่งหกพันราคาไปต่อเก้าหมื่นหกราคาซื้อต่อไปได้เก้าหมื่นหกพันเก้าหมื่นหกพันนับหนึ่งเก้าหมื่นหกพันนับสองให้มากกว่านี้เชิญได้ซื้อได้รีบตัดสินใจเจ็ดพันออนไลน์เก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าหมื่นเจ็ดพันนับหนึ่งเก้าหมื่นเจ็ดพันนับสองอีกสักไม้ไหมคะอีกสักไม้ไหมถ้าได้เรียนเชิญนะแปดพันแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะเก้าหมื่นแปดพันเก้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งเก้าหมื่นแปดพันนับสองซื้อต่อไปต่อก็ได้เก้าหมื่นแปดที่ลานประมูลไปต่อไหมคะเก้าหมื่นเก้าแล้วคุณลูกค้าสักหนึ่งแสนไหมถ้าได้เรียนเชิญนะเก้าหมื่นเก้าพันบาทนับหนึ่งเก้าหมื่นเก้าพันบาทนับสองหนึ่งแสนบาทออนไลน์ก่อนนะหนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนบาทนับหนึ่งหนึ่งแสนบาทนับสองมากกว่านี้เชิญได้หนึ่งแสนบาทออนไลน์นะคะซื้อต่อไปต่อกันได้หนึ่งแสนบาทมาได้สามศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ไปต่อไหมคะซื้อต่อกดใหม่สองพันกระเปลี่ยนล้านค่ะแสนสองพันบาทลานก่อนออนไลน์รบกวนมาใหม่อีกหนึ่งครั้งรีเฟรชหน้าจอกดใหม่สี่พันกระไปต่อแสนสี่พันบาทแสนสี่พันนับหนึ่งแสนสี่พันนับสองซื้อต่อไหมคะซื้อต่อยกได้แสนสี่พันที่หมายเลขหกพันแปดพันกระเปลี่ยนค่ะล้านค่ะแสนแปดพันบาทแสนแปดพันนับหนึ่งแสนแปดพันนับสองแสนแปดพันหนึ่งศูนย์ออนไลน์แสนหนึ่งหมื่นออนไลน์นะคะซื้อต่อไหมคะหนึ่งศูนย์หนึ่งสองราคาไปต่อล้านค่ะแสนหนึ่งหมื่นสองพันในล้านหนึ่งหนึ่งสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองสี่พันราคาออนไลน์ซื้อต่อไหมคะเรียนเชิญได้แสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับสองอีกสมัยไหมแสนหนึ่งหมื่นสี่พันออนไลน์นะคะหมายเลขสามศูนย์ศูนย์หกหกแล้วนะหกพันแปดพันแปดพันแล้วตรวจสอบราคาด้วยนะคะหนึ่งหนึ่งแปดสองศูนย์แล้วค่ะแสนสองหมื่นบาทแสนสองหมื่นนับหนึ่งแสนสองหมื่นนับสองมากกว่านี้เชิญได้แสนสองหมื่นออนไลน์หมายเลขสามศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ไปต่อไหมคะสองพันราคาเปลี่ยนแสนสองหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนสองหมื่นสองพันนับสองซื้อต่อบิดราคาได้แสนสองหมื่นสองพันสี่พันหนึ่งสองสี่แสนสองหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันนับสองไปต่อกดต่อกันได้แสนสองหมื่นสี่พันออนไลน์ใช้ป้ายหมายเลข
เปลี่ยน สามศูนย์หนึ่งแปดศูนย์
หกพันราคาไปต่อหนึ่งสองหกแสนสองหมื่นหกพันนับหนึ่งหนึ่งสองแปดราคาไปต่อแสนสองหมื่นแปดพันนับหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันนับสองหนึ่งแสนสามหมื่นราคาตอนนี้แสนสามหมื่นบาทแสนสามหมื่นนับหนึ่งแสนสามหมื่นนับสองหนึ่งแสนสามหมื่นบาทออนไลน์ป้ายหมายเลข
สามศูนย์หนึ่งสองห้า
สู้ต่อไปต่อกันได้แสนสามหมื่นออนไลน์สามศูนย์สองพันราคาไปต่อแสนสามหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนสามหมื่นสองพันนับสองแสนสามหมื่นสองพันออนไลน์ไปต่อไหมคะเรียนเชิญได้แสนสามหมื่นสองพันออนไลน์สามศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ไปต่อไหมคะมากกว่านี้กดเลยค่ะแสนสามหมื่นสองพันลูกค้าออนไลน์หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันบาทนับ สามขายค่ะ
ตกลงขายค่ะหนึ่งแสนสามหมื่นสองพันบาทออนไลน์ป้ายหมายเลขสามศูนย์หนึ่งแปดศูนย์นะสามศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ชนะการประมูลหนึ่งแสนสามหมื่นสองพันบาทขอบคุณลูกค้าออนไลน์นะคะ